สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราในแมตช์ช่วงฟีฟ่าเดย์ที่กำลังจะมาถึงมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อน พวกเขาได้เห็นรายชื่อของทัพช้างศึกชุดที่จะไปแข่งขันรายการ LPBank Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเวียดนาม ว่าจะต้องขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตัวเก๋าอย่างธีราทรบุญมาทัน ชนาธิปสงกระสิน ธีรศิลป์แดงดาหรือว่าสารัชอยู่เย็น โดยที่มีแข้งหน้าใหม่ที่เข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอย่างมากมาย อาทิเช่น โจนาธานเข็มดี ทรงวุฒิใคร่ครวญ หรือผู้รักษาประตูอย่างกรกฎพิพัฒน์นัดดา และในขณะเดียวกันก็ยังมีชื่อเอกนิษฐ์ปัญญากลับเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยซึ่งจากรายชื่อของแข้งช้างศึกชุดอุ่นแข้งกับทีมชาติรัสเซียและเวียดนามที่ออกมาแบบนี้ แฟนบอลชาวเวียดนามเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยแฟนชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความแปลกใจที่ไทยนั้นใส่ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาหลายคน แล้วก็ขาดผู้เล่นตัวเก่าไปหลายรายว่า นี่พวกเขาไม่กลัวว่าจะแพ้หรือยังไง ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกว่าไทยนั้นได้ดูถูกเราเกินไปหน่อยนะ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มองว่า พวกเขาได้เอาสุภโชค ศุภณัฏฐ์ ศุภชัย แล้วก็เอกนิษฐ์มา มันก็แสดงว่าพวกเขายังคงให้ความยำเกรงเวียดนามอยู่บ้าง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า ไทยนั้นก็เป็นกันอย่างนั้นล่ะ พวกเขาแตกต่างจากเวียดนาม ไทยนั้นมีผู้เล่นให้เลือกใช้อย่างมากมายส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองไปในอีกแง่มุมหนึ่งว่า บางทีไทยอาจคิดว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะเวียดนามได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเอาทีมชุดดาวรุ่งมา ที่ถ้าแพ้แล้วจะไม่สามารถถูกเปรียบเทียบได้ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ไทยเอาทีมชุดนี้มา ถึงแม้พวกเขาจะแพ้ มันก็จะมีเหตุผลในการพ่ายแพ้ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความแปลกใจต่อไปว่าพวกเขาจะได้ลงเล่นกับทีมชาติรัสเซียในครั้งนี้ด้วยนะ ไทยทำแบบนี้มันทำให้โอกาสต้องสูญเปล่า ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองว่า ไทยทำแบบนี้เพื่อให้คู่แข่งขันต่างๆนั้นไม่สามารถจับไพ่พวกเขาได้เมื่อถึงทัวร์นาเมนต์หลัก เวียดนามเองก็ยากมากที่จะจำแนกจุดแข็งของพวกเขาได้เช่นกัน แต่ว่าคนต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่า อย่าได้ไปสนใจเหตุผลอะไรเลยถ้าเราชนะไทยได้ มันก็คือชนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มองว่า พวกเขาเอาทีมชุดดาวรุ่งมา เวียดนามมีโอกาสแล้วที่จะชนะได้ แต่เราจะยิงพยองก็ได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ถ้าเอาชนะไทยได้ ซึ่งคนต่อมาก็มองต่อไปว่า ทีมชาติไทยกำลังเปลี่ยนถ่ายเจเนเรชัน ถ้าชนะพวกเขาไม่ได้ในตอนนี้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราจะเอาชนะพวกเขาได้ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นอีกแฟนบอลที่มีความคิดเห็นว่า ไทยเล่นกระชับมิตรด้วยทีมชุดเด็กแบบนี้ ถ้าเราแพ้พวกเขาก็คงจะต้องขายหน้า แต่ถ้าชนะได้มันก็ไม่ได้น่ายินดีนักเช่นกัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกด้วยว่า ถ้าครั้งนี้เราแพ้กับไทย มันก็จะต้องน่าอับอาย แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความฮึกเหิมว่า ไปถล่มพวกเขาซะ นี่มันก็เหมือนกับทีมชุดหลักของทีมชาติไทยนั่นแหละ เวียดนามเองก็มีช่วงเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเช่นกัน ที่ในประเด็นนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า จงล้างแค้นพวกเขาซะ ในขณะที่แฟนชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยวลีที่คุ้นเคยอีกด้วยว่า มาทำเมนูหม้อไฟแบบไทยๆกินกันเถอะเพื่อนๆ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นได้มองต่างออกไปว่า จะเคี้ยวไทยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีความคิดเห็นว่า การเอาชนะไทยมันยังคงเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะว่าไทยเองก็คงไม่อยากที่จะแพ้กับทีมชาติเวียดนาม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหนือกว่าก็ตาม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ไทยนั้นยังคงมีศุภชัยเป็นสไตรเกอร์ ทีมชาติเวียดนามยังคงยากมากที่จะเอาชนะพวกเขาได้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า รายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ แม้ว่าหลายคนนั้นยังคงเด็กอยู่ และขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างบุญมาทันและชนาธิปไป แต่ผู้เล่นชุดนี้ของไทยหลายคนก็เกือบจะเป็นทีมชุดหลักของไทยแล้ว ทีมชาติไทยเริ่มมีผู้เล่นอายุน้อยเพิ่มมากขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมไม่รู้ว่าเราจะสามารถเอาชนะไทยทีมชุดนี้ได้ไหม แต่ว่ามันดูน่าเบื่อมากนะที่ผู้เล่นเดิมๆอย่างธีราทร ชนาธิปสารัชและธีรศิลป์หายไปกันหมด ไทยชุดนี้น่าที่จะอ่อนแอกว่าใน เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง อย่างมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเชื่อมั่นว่า เราจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในครั้งนี้ เพราะว่าทีมไทยนั้นดาวรุ่งเยอะมาก และมันก็เป็นแค่เพียงเกมกระชับมิตร ที่อีกฝ่ายนั้นดูไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นก็ได้มองต่างออกไปว่า ทีมชาติไทยชุดนี้นั้นแข็งแกร่งไม่ได้อ่อนแอเลยนะ พวกเขาขาดตัวเก่าไปบางส่วน เป็นเพราะว่าพวกเขาเริ่มอายุมากขึ้น และไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ไทยชุดนี้ก็มีตัวหลักของทีมชาติไทยอย่างสุภโชค ศุภชัย ศศลักษณ์ที่อยู่รุ่นเดียวกันกับกวงไฮนะ ส่วนชนาธิปกับบุญมาทันนั้นเลยสามสิบกันไปแล้วในตอนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า ถึงแม้ทีมชาติไทยจะต้องขาดผู้เล่นหลักไปหลายคน แต่ไทยทีมนี้ก็มีความแข็งแกร่งนะ เพราะท่ามกลางผู้เล่นเหล่านี้ พวกเขามีทั้งหนึ่งคนที่เล่นอยู่ในลีกอินโด สองคนที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น และอีกหนึ่งคนที่เล่นอยู่ในลีกเบลเยียม ซึ่งคนที่เล่นอยู่ในลีกอินโดที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเอเลียสดอเลาะส่วนสองคนที่เล่นในลีกญี่ปุ่นก็คือสุภโชคและก็เอกนิษฐ์ ส่วนคนที่เล่นอยู่ในลีกเบลเยียมก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตา แต่ว่าเขายังลืมอีกสองคนครับว่า ไทยเรายังคงมีนิโคลัส มิเคลสันที่เล่นในลีกเดนมาร์กแล้วก็แพทริกคุตตาฟสันที่เล่นในลีกรองของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ที่แฟนบอลเหงียนคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า เล่นกับทีมชาติเวียดนาม ไทยชุดนี้มันก็เพียงพอแล้ว พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีผู้เล่น high class มากันหลายคนหรอก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยนำทีมสำรองมา พวกเขาก็สามารถเอาชนะเวียดนามได้ แต่ว่าจากตรงนี้แฟนเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ยังได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่า เราจำเป็นที่จะต้องเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้นะในครั้งนี้ เพื่อที่เราจะสามารถสร้างในเรื่องของจิตวิญญาณ เพราะหลายครั้งที่ผ่านมา เราพ่ายแพ้กับพวกเขามันไม่ใช่เพราะเรื่องของฟุตบอลที่เราแย่ แต่มันเป็นเพราะเรื่องของสภาพจิตใจที่เรานั้นเกรงกลัวทีมชาติไทย ที่มันมีมาตั้งแต่ในยุคของฮองซอนและก็เฮืองดึกแล้ว ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวเวียดนาม หลังที่พวกเขาได้เห็นรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยล่าสุดในชุดอุ่นแข้งกับทีมชาติรัสเซียและทีมชาติเวียดนาม ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่กำลังจะมาถึง ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งจะมีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันของทัพช้างศึกทั้งสองแมตช์นี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติรัสเซียในช่วงเวลาสองทุ่มของวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนและลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามในช่วงเวลาเดียวกันของวันอังคารที่สิบกันยายน ก็มารอดูฟอร์มทัพช้างศึกในชุดที่ไม่มีผู้เล่นตัวเก่าหลายๆคนกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ